Multiple gunshots clear the block, the fun stop. Snitches was calling cops, people shot, nobody stopped. I wonder when the world stopped caring last night. Two kids shot while the whole block staring. I will never understand this society. But they try to murder me, then they lie to me.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาดูเมนโก้นะคะ ซึ่ง <laughs> จองไว้ตั้งแต่ตุลา เพิ่งได้ของมกราก็จ่ายเงินไปเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะในล็อตนี้ จ่ายไปก่อนเลยนะคะ คือของรอนานมากนะคะ มีรุ่นใหม่นะที่มันออกมาก็จะมี mt01 mt04 TK04 นะคะ ซึ่งทั้ง2รุ่นเนี่ย3รุ่นเนี่ยมันจะมี sst40 XHP50.2 นะคะ ก็คืออย่างละสีละหลอดนะคะ แต่ว่า mt01 เนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามันมีสีดำด้วยหรือเปล่า แต่ว่าอันนี้สั่งมาเป็นสีฟ้ากับสีเทานะคะทุกคน คือกล่องเขาก็จะมาเป็นแบบนี้นะคะ กระทัดรัด แล้วก็ ตัวไฟฉายนะคะ bezel ที่ได้มาเนี่ยมันจะเป็น bezel สแตนเลสนะคะ แล้วก็ mt01 นะคะ ก็จะมีหลอดแค่หลอดเดียวนะคะ รหัส 01 ก็คือหลอดเดียวนะคะ กระจกก็มีการเคลือบเงานะคะ แล้วก็ bezel ตรงนี้ก็ค่อนข้างแข็งแรงใช่ไหมเซาะลายตรงนี้นะคะ เป็นลายเหลี่ยมนะคะ ไม่มีช่องใส่ pocket clip นะคะ ไม่มี แล้วก็ท้ายไม่ใช่แม่เหล็กนะคะ อันนี้ข้างหลังเนี่ยมันก็จะมีเป็น USB port นะคะ Type C แล้วก็ปุ่มเนี่ยก็จะเป็นแบบคล้ายๆแบบมันก็จะเป็นแบบเดิม มันก็จะนูนๆขึ้นมานิดนึง เราสามารถที่จะคลำหาในที่มืดได้นะคะ ไม่ยากเลยนะคะ นูนๆขึ้นมา แล้วก็มันจะมีLED มีไฟตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ สีเทานะคะดูใกล้ๆ พอดีไม่ได้สั่งสีเทา XHP ไม่ได้สั่ง SSC 40 มา มันมีแต่ XHP 50.2 นะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะมารีวิวแสงเจ้าตัวสีฟ้าให้ดูทั้งสองโมเดลเลยนะคะ อันนี้คือ ในกล่องนะคะ ก็จะมานี่มีเป็นท่อยาวใช่ไหม มีท่อยาวแล้วก็มีท่อสั้นนะคะ อันนี้เปลี่ยนให้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเก็บตรงนี้ไว้ก่อน มันก็จะมีคู่มือนะคะ คู่มือมาในกล่อง คู่มือเนี่ยมันจะเป็น แบบเดียวกันก็คือ mt04 กับ mt01 นะคะ ตัวนี้ใช้ Anduril UI นะคะ Anduril UI ก็คืออย่างที่เคยได้รีวิวเจ้าตัวทั้งเมทมินโก้หรือว่า ลูมินทอสบางตัวไปนะคะ ก็ ไปดูคลิปย้อนหลังได้นะคะไม่แน่ใจว่ารีวิวตัวไหนไว้วิธีการใช้งาน แต่วันนี้จะมารีวิวมาแนะนำวิธีการใช้งานของมือใหม่เบื้องต้นนะคะ แล้วก็คือ PS นะคะ ตัวท่อเนี่ยมันใช้แบตเตอรี่ได้ทั้งหมด 3 ขนาดสำหรับท่อยาวนะ 700 18650 และก็ 26650 นะคะ เขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องใช้แบตเตอรี่ที่แรงมากนะคะ ก็ไม่จำเป็นนะคะ ก็ตัวนี้ เมื่อกี้ลองท่อสั้น 26350 ก็ใช้ได้นะคะ ซึ่งมัน กระแสอยู่ที่ 6 แอมป์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูแล้วกันว่ามันจะเป็นแบบเปรียบเทียบไหม ตัวนี้มันจะเป็น อะแดปเตอร์แปลงถ่านนะคะ ซึ่งถ้าเราเอามันออก ถ้าเราเอาอะแดปเตอร์ออก ก็คือดันออกสักทาง นะคะ มันก็จะใส่ 26650 ได้นะคะ ตัวนี้มันทำออกมาเป็นค่อนข้างฟิต ทำออกมาค่อนข้างที่จะฟิตทีเดียวเลยนะคะ ก็ อันนี้ก็นะคะ เอาออกได้ เก็บไปก่อน ยัดไปคืนมันก็ไม่หลุดนะคะ แต่ว่าตรงปลายก็จะเอาไว้ปิด นิดนึงนะคะ ท่อสั้นเนี่ยใช้แบตเตอรี่ชนิด 26350 นะคะ 26350 ตัวนี้ใส่เข้าไปแล้ว มีตัวเดียวก็คือเป็นเว็บเซลนะคะ ที่หาได้นะตอนนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าแบรนด์อื่นได้ทำออกมาหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็จะทำมาเป็นเวสเซลนะคะ ซึ่งกระแสมันที่ 6 แอมป์แล้วก็ 2,000 มิลลิแอมป์นะคะ มันก็ท่อสั้นที่มีความจุมากกว่า 18350 นะคะ แต่ว่ามันข้อเสียคือเราจะเจอไฟฉายที่มันอ้วนๆนิดนึงนะคะ แต่มันก็สั้นสั้นดี เดี๋ยวใส่เข้าไปก่อน ตัวท่อเกลียวเหมือนจะไม่ค่อยได้ทาจาระบีมาเลย เดี๋ยวจะใส่เติมให้นะคะ แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใส่เยอะ ป้ายนิดเดียวก็พอนะคะเราใส่เข้าไปเราจะเห็นไหม indicator ตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นมา เป็นสีฟ้าไม่แน่ใจว่ามันเป็น indicator ด้วยหรือเปล่าอ่ะ แล้วก็ในกล่องก็มีท่อสั้นใช่ไหมท่อสั้นเราก็จะมีเป็นตัวนี้ สายคล้องนะคะ แล้วก็มี O-ring 2เส้น มี O-ring 2เส้นนะคะ แค่นี้เองนะคะ ในกล่อง ไม่มีสาย USB แถมมานะ แปลกมากเลยยี่ห้อเนี้ย เป็นอะไรไม่รู้ต้องให้เราไปซื้อสายมาแจกลูกค้าหรือว่า ขายแยกกับลูกค้านะคะบางตัว นี่ก็คือ รอบนี้ก็สั่งมาแถมลูกค้านะคะ มาแจก ไม่ค่อยแถมอ่ะ มันราคาต้นทุนมันไม่ได้มากนี่ในประเทศจีนนะแต่เราอาจจะคืออย่างตัวเนี้ยซื้อมาต้นทุนก็อยู่ประมาณ60 บาทละ ไม่มีอะไรละ ก็มีอย่างที่แจ้งก็คือ 26650 21700 18650 ได้นะคะ 3 ขนาดนะคะ can use various size นี่นะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้ง 3 ขนาดเลยนะคะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็คือ 26350 นะคะ เดี๋ยว มาลองรีวิวมันใส่ท่อแปลงแล้วขี้เกียจเอาออก 21700 ออกเข้าไม่ได้อีก อ่ะ เป็น 18650 เข้าไปแล้วกัน สองหลอดนี้จะต่างกันนะคะ เดี๋ยว น่าจะใส่ไม่แน่น โอเค ซ้ายเป็น 50.2 ชัดเจนนะคะ ตัวซ้าย ตัวนี้จะเป็น SST 40 นะคะ สปอต นะจะต่างกันนะคะ เห็นชัดเจนไหม สปอตนะคะ ตัวไฟ อันนี้คือเปิดเทอร์โบแล้วนะคะ เปิดเทอร์โบให้เทียบเฉยๆ นี่เปิดเทอร์โบนะคะ อันนี้ SST 40 ส่วนอันนี้เป็น XHP 50.2 นะคะ ก็ชัดเจนนะคะ ปิดเปิดด้วยการปลดปุ่มเดียวนะคะ เดี๋ยวเอาตัวไหนมาดีดูเอาตัวนี้ดีกว่า มาดูวิธีการใช้งานแล้วก็สเปคคร่าวๆกันเลยนะคะ เราสามารถที่เข้าไปดูได้เลยนะในเว็บไซต์AliExpress ที่เขาลงเป็น Official ไว้นะคะ ก็ลงแล้วโพสต์แล้วนะ ตัวนี้นะคะ คุณสมบัติของมันเนี่ย มันจะมีหลอด SST 40 แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้เขียนนะ SST 40 และ XHP 50.2 นะคะ ซึ่ง SST 40 เนี่ย Max Output จะอยู่ที่ 7,000 lumens เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มันมีเขียนไว้ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ ST 7 40 เนี่ยมันอยู่ที่ 7,000 lumens แล้วก็ XHP 50.2 12,600 lumens สำหรับ MT04 แต่ mt01 ที่มารีวิวเนี่ย เจ้าตัว XHP 50.2 มันจะอยู่ 4,600 ลูเมน แล้วก็ระยะแสงเนี่ยมันอยู่ที่ 6 เดี๋ยวนะ 600 กว่าเมตรนะคะ 600 กว่าเมตร มันไม่ได้เขียนเอ้ย500 เท่าที่นะคะ XHP 50.2 อยู่ 521 เมตร แล้วก็เจ้าตัว SST 40 เนี่ย พอดีตรงนี้เขาไม่เขียนใช่ไหมก็เลยเมลไปถาม เขาบอกว่า mt01 SST จะอยู่ที่ 2,300 ลูเมน แล้วก็ 98,000 CD ระยะแสงอยู่ที่ 626 เมตรนะคะ อันนั้นคือที่ถามว่าตัวนี้มันพิมพ์ผิดอ่ะ มันไม่ได้แจ้งเข้ามานะคะ ไม่ได้เขียนตัวสเปค ST 40 ไว้นะคะ เพราะฉะนั้น SST 40 อยู่ที่ประมาณ 600 กว่าเมตร แล้วก็นำกันอยู่ที่ 100 เมตรนะคะ XHP 50.2 อยู่ที่ 521 เมตรนะคะนำกันอยู่ที่ 100 เมตร ST 40 จะแสงแนวพุ่งนะคะ สปอตตรงกลางก็จะเข้มกว่าอ่ะแล้วก็ไม่มีอะไรตรง Type C ก็ชาร์จด้วยกระแส 2 แอมป์ได้ แล้วก็วิธีการใช้งานอ่ะมาดูกัน นะคะ จากปิดอยู่นะคะ เรา เปิดนะคะ ก็คือกด1ครั้ง กด1ครั้ง กดค้างนะคะ เพื่อไล่แสงนะคะ เป็นโหมด เขาเรียกเป็น ramping นะคะ ก็ ไล่แสงขึ้นมา Factory Reset นะคะ วิธีการ Factory Reset ก็คือเราคลายเกลียวออกมาเลยนะคะ คลายเกลียวแล้วเรากดปุ่มเนี่ยค้างไว้นะคะ Factory Reset แล้วก็ ใส่เข้าไปใหม่ ทำอะไรก็ตามอยากเล่นอะไรก็เล่นไปเลยนะคะเราก็มา Factory Reset กันทีหลัง จะเจอไฟเตือนนะคะ อันนี้คือการ Factory Reset ก็คือตั้งค่าโรงงานนะคะ กลับคืนไป เราเล่นอะไรก็ตามนะคะMomentary Marker นี่ก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็เดี๋ยวมาลอง ดูคู่มือนะ ซึ่งคู่มือ Anduril นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะโหลดได้ตามเว็บไซต์เลยนะคะ เพราะมีคนอัปโหลดไว้แล้วนะคะ ตัวนี้ใช้เป็นเฟิร์มแวร์ เวอร์ชันไหนนะคะ GPL เวอร์ชัน3นะคะ มีแจกนะคะ แต่เขาไม่ได้แปลให้เรานะคะ ก็ไปแกะดูภาษาอังกฤษนะคะ น่าจะง่ายกว่า แต่ส่วนตัวไม่ค่อยเล่นนะคะ ก็คือ inbox มาถามว่า ตั้งค่าละเอียดยังไง ไม่ค่อยได้เล่นพวกนี้ เขาไม่ชอบไปตั้งค่าอะไรมากมายเลย ก็ไม่ได้ คือไม่ยังไม่ได้มีเวลาไปกดเล่นเลยอะเดี๋ยววันหลังถ้ามีเวลาจริงๆก็เดี๋ยวจะกดเล่นนะพูดมาเป็นปีแล้ว โอเค ก็ลองดูนะคะ โหลดการใช้งานมันจะสั้นลงแน่นอนเมื่อคุณใช้ความร้อนสูง เอาไว้ยิงยามจำเป็นแล้วกันนะคะ อยู่มันเป็นไฟฉายที่กำลังพอดีเลย เพราะว่า MT04 มันจะมี 4 หลอด เดี๋ยวคลิปหน้าเรามารีวิว MT04 นะคะ ความร้อนมันสูงกว่านี้แน่นอน เพราะว่าตัวมันจะประกอบด้วย 4 หลอดนะคะ โอเค มารีวิวแสงเลย คลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิวควบไปเลยนะ ST40 กับ XHP 50.2 นะคะ เรา รีวิวไปเลยนะคะ ชวบ ชวบ โอเค MT01 ตัวนี้จะเป็นหลอด SST 40 อ่ะ แล้วก็เป็นแสงขาวนะคะ 6,500 เคลวิน ปกติจะนำแสงขาวออกมารีวิวนะคะ เพราะว่าจะได้เห็นชัด ขึ้นในวิดีโอนะคะ ตัวนี้นะคะก็ระยะอยู่ที่ประมาณ 600 เมตรนะคะ มีท่อสั้นมาในกล่องนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่ารอบหน้าเขาจะขายแยกหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะ มันก็ ทำเลนส์มาพิเศษแล้วก็มีเขาเรียกว่า ลำแสงที่ นะคะเข้มอยู่นะ 600 เมตรนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ก็ double click นะคะ เพื่อเข้าสู่ เพื่อเข้าสู่เทอร์โบ double click นะคะ รถไฟมา นี่นะ พุ่งเลย ตรงนั้นก็คือชัด เดี๋ยวรอรถไฟ ผ่านไปก่อนนิดนึง เนี่ยค่ะ เห็นท้ายขบวนได้ไประยะเท่าไหร่ นี่นะคะ เนี่ยมันเข้มมากเลยแสงค่อนข้างจะดีเลย mt01 เวอร์ชันหลอด XHP 50.2 ระยะแสงอยู่ประมาณ 500 เมตรนิดๆนะคะ มาลองเปิดดูกันเลย เดี๋ยวจะโฟกัสแสงนิดนึง โอเค ปิด กดปิดเปิด กดหนึ่งครั้ง กดค้างเพื่อไล่ dimmer นะคะ double click เข้าเทอร์โบ dimmer หรือ step นะคะ ก็ที่เขาตั้งมา ในวิดีโอนะคะ มันจะไม่ค่อยจับแสงในช่วงกว้างนะคะแต่ ที่จริงแล้วนะคะ มันก็ จะกว้างกว่า ที่ในวิดีโอออกมานิดนึง นี่ค่ะดู 50.2 ระยะประมาณ 500 เมตรนะคะ อันนี้อยู่ที่ความชอบเพราะว่ามันจะมีหลอดออกมา2เวอร์ชันก็คือ SST40 แล้วก็ 50.2 นะคะ เนี่ยเข้มเลยนะ 500 เมตร อ่ะ เดี๋ยวลองเดินไปดูที่รางรถไฟเหมือนกัน
เพราะว่าการบันทึกข้อมูลนั้นบันทึกด้วยลายมือ
โอเค นี่
ผิดพลาด
เทอร์โบ
ขออภัยด้วย เพราะว่า เป็นการที่กำลังเร่งรีบในการติดต่อ เห็นว่าตัวของเรา นะครับกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนเป็นอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่ง หากท่านเดินทางกลับก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวทุกภาคส่วน พระคุ้มครอง
อันนี้จะเป็น step
บุญคุ้มครอง นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ป้องกัน ให้ทุกท่านทุกคนนั้น
โอเค
ปลอดภัยครับถึง